สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยว แล้วก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่อยู่ในพื้นที่เมืองเก่าสงขลากันค่ะ จะเจอใครบ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่กิ่งค่ะ
ค่ะ หนูมีคำถามสองคำถามค่ะคำถามแรกคือ วัฒนธรรมในย่านเมืองเก่าสงขลามีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
สำคัญตรงที่เป็นรากฐานของชุมชน ทำให้ลูกหลานได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์และรักษาเอกลักษณ์ของบ้านเมืองค่ะ
แล้วก็อีกคำถามค่ะ ความโดดเด่นทางวัฒนธรรมที่เห็นคืออะไรบ้างคะ
มีตึกเก่าและร้านกาแฟโบราณที่ยังคงสืบต่อมาคนรุ่นใหม่ยังมาเที่ยวถ่ายรูป แล้วก็มีจุดอีกที่หนึ่งคือบ้านประไพเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าโบราณที่มาจากเส้นทางสายไหม คือมาจากเรือสำเภาตอนเรือสำเภาล่ม อยากให้เด็กรุ่นหลังได้มาชมและได้มาดูพิพิธภัณฑ์ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครหนึ่งเดียวในโลกพิกัดถนนนางงามค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโตครับ
ค่ะ ขอถามพี่โตว่าวัฒนธรรมในย่านเมืองเก่าสงขลาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะในความคิดของพี่โตค่ะ
ก็ทำให้คนสามเชื้อชาตินี้อยู่รวมกันอย่างมีความสุขนะครับ
ในส่วนคำถามที่สองนะคะ ขอถามพี่ว่า พี่คิดว่าความโดดเด่นทางวัฒนธรรมที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ก็มีอาหารไทยแล้วก็จีนแล้วก็ของมุสลิมนี่อยู่ในตัวเมืองย่านเมืองเก่าเนี่ยครับแล้วก็มีร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าของร้านโอมก็อยู่แถวถนนนางงามแถวนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นความโดดเด่นของวัฒนธรรมอีกส่วนหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตูนค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเที่ยวเมืองเก่าล่ะคะ
พอดีว่ามาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ แล้วก็เหมือนว่าตามรอยใน TikTok มาที่เขาจะมีมุมสวยๆเนี่ยค่ะ มุมแบบภาพวาดถ่ายเต็มเลยค่ะ
คุณชอบอะไรในเมืองเก่ามากที่สุดคะ
ถ้าจริงๆก็ชอบแบบว่าบรรยากาศอะค่ะ มันเป็นเมืองเก่าจริงๆ แล้วก็เหมือนว่ารูปตามผนังเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็เหมือนที่ส่วนใหญ่ที่เขาจะมากันแบบมากินของอร่อยของอร่อยเยอะมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อซึงค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเที่ยวเมืองเก่าสงขลาคะ
มาถ่ายวิดีโอกับเพื่อนค่ะ แล้วก็มากินร้านเจนี้ แล้วก็สิงโตไอติมค่ะ อร่อยมาก
ชอบอะไรในตัวเมืองสงขลามากที่สุดคะ
ชอบบรรยากาศค่ะ ที่มันย้อนยุคแล้วก็พวกบ้านเมืองเก่าๆค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ